สวัสดีครับพี่น้องครับผม เช้าวันนี้ที่ทุ่งนา ครับออกมานานะครับผม มาหาเจ้า นี่ <coughs> ไอเทอร์โบไอเทอร์โบ ครับ ไม่ได้ถ่ายพี่น้องชมมานานแล้วครับ หลายวันแล้ว ที่ทุ่งนาของเรา วันนี้ก็เกี่ยวข้าวไปเสร็จแล้วครับตัดสินเกี่ยวข้าว นี่ครับ เกี่ยวข้าวไปครับ เสร็จแล้วครับ เกี่ยวเสร็จก็ เดี๋ยวรอเก็บข้าวขึ้นมา กองรวมกันตรงนี้นะครับผมก็ นาอีก ทุ่งหนึ่งก็ จะเอามารวมกันนะครับ แล้วก็สี บ่ได้ใส่รถเกี่ยวครับพี่น้องเขามันมาหลายทั้งมันน้ำครับทั้งมีปลาพร้อม ใส่คนเกี่ยวเอาครับ เกี่ยวสองสามคนผู้เฒ่าเกี่ยว แล้วแล้วครับ เกี่ยวสองสามมือครับแล้วนานแล้ว มาเอาเฮียมาให้ น้องเทอร์โบครับ มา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  เทอร์โบมา ได้ขาไก่ไปหนึ่งขา แล้วก็ปลากระป๋องอีกหนึ่งป๋อง จะยิ้มวะเนี่ย ฮะ มีเศษอาหารก็เอามาครับพี่น้อง ได้กินปลากระป๋องซีเชียบเลยนะแจ เอา มาแข่นกระดูก เอา นี่ครับคันนี้ขายครับพี่น้องขายนะ ขายนะ เผื่อมีใครมองหาอยู่ครับ มาคุยกันเลยโทรมาที่ซุปเปอร์ยาวเลยครับผม เนี่ย กระจกเอาขึ้นได้นะครับผมกระจกเอาขึ้นได้ แต่ว่าตาสินน่าจะ แกนอนอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> เรามักนอนในบ้านครับ เรามักนอนอยู่นี่ ตะวันข่อยอุ่นดีว่าซั่น นี่ ตามสภาพครับพี่น้อง กันชนนี่ก็ อยากให้ดีก็เปลี่ยนไม้ไปเลย เปลี่ยนตัวไม้ไปเลย อันนี้มีเล่มทะเบียนมีครับ แต่ว่าไม่สามารถโอนได้นะครับ เพราะว่า มัน เล่มมันน่าจะเป็นชื่อของคนที่แรกๆเลยนะครับ ก็คือเขาไม่ได้โอนมานะครับ ต่อๆกันมา มันก็เลยไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนนะครับ ก็เลยไม่ได้ครับผม ทะเบียนก็ ภาษีก็ขาดมานานแล้ว ขาดมานานแล้วครับ ต่อทะเบียนได้ครับผมแต่ว่าต้องไปลากยาวมา ประมาณ 3-4 ปีครับ มันเป็นรถ เพลาเดียวครับผม เป็น10 ล้อเพลาเดียว ขึ้นรถ ขนาด ขึ้นรถขนาด120 104ลงมาครับผม104 104ลงมาขนาดไม่เกินสัก15 ตันนะพี่น้อง ถ้าเกินไปแล้วมัน ยุบครับมันแบบมันอ่อนนะ แหนบมันอ่อนครับตัวนี้ ว่ามันเป็นแหนบ ที่มันไม่ใช่แหนบหน้าใหญ่นะครับมันเป็นแหนบ หน้า7 เซนนะครับ นี่คันนี้แหละ สภาพการทำงานก็โอเคนะครับแต่ว่ามัน เกียร์3มันจะเด้งครับ จะเด้งต้องได้ ดันเอาครับดันไว้เอาครับ ตัวนี้ สำหรับตัวนี้ครับผม ตัวนี้ก็ ขายเหมือนกันครับนี่ ไฟฟ้าครบระบบเต็มนะครับ เปิดไปที่ราคา58ครับผม เป็น Hitachi EX 200 ครับ รุ่น2ครับ ตัวเดินแรงครับ ตัวเดินแรงปั๊ม โอเคครับใช้ได้เครื่องดีครับ ปั๊มใช้ได้นะครับผมปั๊มนี่ถือว่า แรงยังเยอะดีครับแรงยังเยอะดี ตัวเดินก็ยังแรงดีนะครับ ก็คือสภาพการทำงาน ใช้งานได้เลยครับผม ราคานี้ก็คือ มาคุยกันได้นะครับมาคุยกันได้ แล้วแอร์ตอนนี้ไม่มีครับแต่ว่าผมจะทำให้นะครับทำแอร์ให้ด้วย ทำแอร์ให้นะครับ ปุงกี้นี่มีหลวมนิดนึงนะครับแต่ว่า ไม่นิดเนี่ยหลวมเยอะอยู่ครับแต่ว่า ขายไปตามสภาพนี้นะครับผม ปุงกี้ไม่ได้ทำให้เดี๋ยวรับทำแอร์ให้นะครับคือราคานี้ รถนะครับที่ผมเอามานี่ก็คือสามารถใช้งานได้นะครับ ทำไมต้องขายก็คือ ถ้าไม่มีคนเอาก็ใช้งานไปเรื่อยๆครับใช้งานไปเรื่อยๆถ้ามีคนเอาก็ขาย ส่วนคันนี้ ยังไม่ว่าอะไรครับผมเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยว เพราะว่าคันนี้มัน เหมาะสำหรับไปทำงานนะครับ เหมาะสำหรับไปทำงาน งานอย่างผมนะครับ งานอย่างผม งานที่ไม่เยอะเกินนะครับ ก็คือเราไม่ได้แต่ละปี เราไม่ได้ทำงานเยอะขนาดนั้นนะครับผม ไม่ได้ทำงานเยอะ แต่ละปีก็เฮ็ดงานหน่อยๆนึงพี่น้อง ก็เลยว่ารถใหญ่นี่ก็บ่ถือว่าจำเป็นพอเท่าใดนะสำหรับทีมงานซุปเปอร์ยาวเฮาครับ ปุ้งกีกับบางครับแล้วแต่คันนี้มันปุ้งกีใหญ่ครับ สดใสนี่ปุ้งกีเกือบเท่า200เนาะติดชึมครับคันนี้อ้าวมันคือมากินปลากระป๋องวะไอ้นี่ไม่ชอบกินปลากระป๋องเว้ยพี่แม่เขาเทให้แล้วมึงไปคุ้มไปหมุนยังอันนั้นพี่เร็วเร็วอ่ะกินเลยมันเป็นคานหน้าแคบนะครับผมคานหน้าแคบถ้าอยากให้ดีไปเปลี่ยนคานหน้ากว้างครับใช้ดีเลยแต่ว่าก็เลี้ยวได้เยอะอยู่นะครับคันนี้ไม่ถือว่าเลี้ยวได้น้อยนะเป็นรถรอบออกจะเป็นรอบวิ่งนิดนึงครับผมรถเป้านี่โว้ยแลนนี่คุณละ130สบายเลยพี่น้อง <laughs> แล่นเร็วขนาดโอ้เปิดน้ำก่อนวันนี้น้ำลดแล้วเดี๋ยวหน้าแล้งก็จะได้เปิดใส่ตลอดเลยนะครับตอนนี้หน้านี้ก็ แรงดีป่ะพี่น้อง ที่จริงมันต้องทำให้เป็นแบบน้ำตกเนาะมันค่อย น้ำมันจะใสดีครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยว วันนี้นะครับผม จะไปเดินเรื่องเอกสารนะครับเจเว่นนะครับผมเรื่อง เอกสารเกี่ยวกับ รถ คัน S700 นะครับ ซีรีส์700ครับ เดินเรื่องเอกสารครับวันนี้ส่ง เอกสารไปให้ เสี่ยเอ็มนะครับดำเนินการในการ ทำการต่อทะเบียนครับทำการจดทะเบียน จด เล่มทะเบียนครับ ขอเล่มทะเบียน โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมกันครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ